ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรืออยู่ตรงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เกาะเกร็ดนะครับ คนไทยเขาบอกนะครับ นี่ทุกคน เมื่อกี้มีฝรั่งคนหนึ่งครับ เขาบอกว่า เขาถามผมว่าจะไปฝั่งนู้นน่ะไปยังไงครับ ผมก็บอกว่านั่งเรือไปนะครับ น่าจะสักพักหนึ่งน่าจะมีเรือมานะ แต่ก็คุยกันคนละภาษากัน ผมก็ไม่ออกหรอก แต่ผมก็เล่าเอาทุกคน <laughs> ผมก็เลยแปลเอานะครับ เขาว่าค่าเรือตรงนี้นะ ผมเคยนั่งไปนะครับ ประมาณ 10 บาทถึง 5 บาทนะ มันไม่ได้แพงมากนะครับ เราไปเที่ยวทางนู้นเราไปทำบุญได้นะครับ ส่วนมากคนที่เขาไปเขาก็ไปเที่ยวเรือไปกลับไปขอพรตรงที่วัดเจดีย์เอียงนะครับ ทุกคน เป็นอีหยังมันคือเอียงเนาะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคน อย่างผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ หรือมันเอียงธรรมชาติเหรอครับ หรือว่ามันเพิ่งเอียงนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ครับ นี่ทุกคนครับ ขนาดอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน นะครับ แล้วน้ำนี่คือแบบเยอะมากเลยนะครับ แล้วเขาสร้างหมดเลยนะ เป็นกำแพงกั้นดินเจื่อนนะครับ อยู่กลางแม่น้ำนะครับ ผมบอกเลยคนไทยสร้างเก่งดีนะ ถ้าเรามองดูดีๆ นี่คือแบบละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ ดูเป็นเสาตอม่อนี้นะครับ แท่งเหล็กขนาดใหญ่นะ นี่ครับ มันตั้งอยู่เป็นอิสระมากเลยนะ แล้วกับเป็นสะพานที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ ก็สวยนะครับ แล้วก็อิสระมากเลยนะ เพราะว่าเขาใส่เป็นลูกปืนยางนะครับ กับเสาติดอันนี้มันก็จะไม่เกิดแบบว่าเขาจะแบบว่าเชื่อมตายอะไรแบบนี้ครับ มีน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ มันก็จะไปตามระดับน้ำนะครับ ทุกคน มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นอิสระมากเลยทุกคนครับ นี่ครับ ก็จะมีเรือมาเรื่อยๆ นะ นี่ทุกคนเห็นบ่ มีเรือเก็บขยะอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย โอ้โห ทุกคน เป็นเรือขนาดใหญ่นะครับ นี่ไปแล้ว โอ้โห เป็นเรือนะครับ เก็บขยะกลางแม่น้ำ กลางแม่น้ำอ่ะทุกคน นั่นน่ะไปแล้วครับ เต็มลำเลยทุกคน โอ้โห นี่ครับ เรามาดูนี่ก่อนทุกคน ปลาด้วย มีปลาด้วยทุกคน มีปลาด้วย น่าจะเอาเบ็ดมาตกปลา เพราะมันน่าจะได้นะ เนี่ย มันขยกขยเยกนะ โอ้โห อุ้ย อุ้ย ผมจะร่วงแล้วมั้ยเนี่ย <laughs> โอ้ย คลื่นมันตีแรงมากนะทุกคน นี่ครับ คลื่นมันตีแรงมากเลยนะ มันไม่ใช่ว่าตีเบาๆ นะครับ นี่เลยทุกคน โอ้ย โคลงเคลงเลยนะ มีเรือวิ่งอีกแล้วนะครับ เรือนี่ถือเยอะมากเลยนะ พอเราได้มาเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมก็บอกว่า ผมอยากออกมาดูสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ ได้มาเห็นนะครับ ว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ น้ำที่มันเยอะมากเลยนะครับ น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วคนไทยเขาสร้างกำแพงนะครับ เขาสร้างกำแพงกันเจื่อนหมดเลยนะครับ เขาใส่เป็นขอบปูนหมดเลยทุกคน โอ้โห ความมันดินสไลด์นะ ขนาดเจดีย์เอียงตรงนั้นนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สีเหลือง สีเหลืองทองอำร่ามนะครับ นี่ครับทุกคน โอ้โห นะครับ ขนาดตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี่นะครับ ก็เป็นเหล็กอย่างดีนะ แล้วก็ มันเป็นยังไงดีนะ เรียกว่ามันเป็นอิสระของมันนะทุกคน น้ำขึ้นน้ำลงนี่ก็อยู่อย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะไม่จมนะครับ นี่ครับ นี่ทุกคน มีผักอะไรไม่รู้นะ ผักชบา ผักเป็ดเหรอครับ ไหลมากับน้ำนะ น้ำคือแบบเยอะมากนะ ปลาก็น่าจะเยอะด้วยนะครับ อุดมสมบูรณ์นะ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ครับ ผมพาทุกคนมาเที่ยวนะครับ มาชมนะครับ เนี่ยโห ครับ ทางเดินนะครับ คนเดินมาแบบนี้นะครับ ทุกเสาทุกต้นนะครับ มันอยู่แบบนี้นะครับทุกคน มันไม่ได้มาเชื่อมติดเชื่อมต่อกันเลยนะ คนไทยนี่คือแบบอลังการงานสร้างจริงๆนะครับ เขาสร้างนะครับ นี่ครับ จะเป็นอิสระของมันเลยนะครับ แท่งปูนแต่ละแท่งนี้หรือแท่งเหล็กนี่คือแบบไม่ติดเลยนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทางนี้นะครับ บรรยากาศนี่ร้อนทุกคน นี่ก่อนที่เราจะมานั่งเรือเราก็มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นศาลานะครับ มานั่งเล่นตรงนี้ครับ ผมมีเบ็ดด้วยนะ แต่ผมไม่ได้เอามานะครับ เดี๋ยวเอามาตกปลาทุกคนนะ ตกปลากลางแม่น้ำนะครับ นะครับ บรรยากาศทุกคน เย็นครับ เข้ามาลมแล้วนะครับ เย็นมากทุกคน นี่ครับ ตรงนี้เป็นที่ปั๊มน้ำนะครับ น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เนาะ เขาห้ามจับปลาด้วย ไม่รู้ เขาไม่ให้ตกปลานะครับ นี่ทุกคน น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ยังสูงกว่าตรงที่น้ำเขาสูบออกมาด้วยนะ น้ำตรงที่เขาสูบออกมานี่ยังอยู่นั้นกว่า ยังอยู่ต่ำกว่านะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเวลาของมันก็สูบนะครับ นี่เลยทุกคน มีอยู่สองอันนะครับ อันนี้ทำงาน อันนั้นพักไปนะครับ เป็นสายยางอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปทางนี้นะ ผมบอกไปอันนี้ครับ ที่ทางเดินอยู่นี่ก็คือเป็นปูนหมดเลยนะครับ เขาสร้างนะครับ เขาจะไม่ให้แบบน้ำเจ้าพระยาแบบว่ามันขาย เรียกว่ายังไงดีนะ เขาเรียกว่าขยายอาณาเขตนะครับ นี่ครับ สิ่งที่คนไทยทำนะ แล้วก็จะมีรถไฟแบบนี้นะครับ งามๆนะครับ เขามาตั้งใช่นะครับ โอ้โห ทุกคน ยาวมากเลยนะ นู่นทุกคน สะพานยาวใหญ่มากทุกคน นู่นเลยครับ ขนาดสะพานใหญ่ๆเนาะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน อลังการนะ โอ้โห ทุกคน นี่ครับ พามาชมความงามอยู่ในประเทศไทยก่อน อันนี้ไม่ใช่แบบเป็นตัวเมืองนะ อยู่เขตนอกนะครับ ปลาก็เยอะนะทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นปลาขึ้นมาด้วยนะ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็มีที่สูบน้ำอีกนะครับ แล้วนี่ครับ มีอัตโนมัตินะ กดจิ้มก็คือดูดปั๊บเลยทุกคน ผมก็ยังอึ้งเหมือนกันนะ คนไทยเขาสร้างสะพานเนาะ มีแค่เสาตอม่อเดียวนะครับ อยู่กลางน้ำนะครับ อยู่กลางสะพานนะ ก็ยังไร้เงิดเหมือนกันทุกคนดูสิ นั่นน่ะ ประมาณผมมองไปนี่ก็ประมาณ 500 เมตรนะ ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มีศาลาด้วยกันนะครับ นี่เลยครับทุกคน สะพานนะครับ มีหลายเลนมากเลยนะ แล้วก็แม่น้ำก็กว้างด้วยนะครับ แต่ว่ามีแค่เสาเดียวนะ มีแค่ต้นเดียวอะที่อยู่กลางน้ำนะครับ คนไทยนี่แบบเขาสร้างนี่คือแบบเขาต้องสร้างที่แบบเก่งมากอะ แล้วก็เสาหนึ่งก็คืออยู่ฝั่งไปแล้ว เสาหนึ่งฝั่งนี้นะครับ แต่ความโค้งความสูงนะครับเนี่ย ความหนาก็อยู่แค่ตรงเสานะครับ ดูนะครับ คนไทยเขาสร้างสะพานนะทุกคน ผมยังเห็นแล้วยังอึ้งเหมือนกันว่า เออ แม่น้ำกว้างใหญ่นะครับ แต่ว่ามีแค่เสาเดียวทุกคน <laughs> เนี่ยครับ ตรงนี้ก็มีเป็นที่รดน้ำเลยนะครับ แล้วก็มีเป็นศาลาแบบนี้ เราเดินชมกันทุกคน ปลาขึ้นมาเยอะมากเลยนะ บรรยากาศนี่ก็ร้อนนะ เพราะตรงเนี้ยมันเป็นเขตวัดนะทุกคน นี่เลยครับ เราเอามอเตอร์ไซค์หรือว่าเอารถยนต์มาก็สามารถจอดได้เลยนะครับ เขตวัดนะ สวยงามนะครับ สีเหลืองทองอร่ามนะครับทุกคน ครับ ก็จะมีคนเข้ามานอนพักผ่อนชิลๆแบบนี้นะครับ คนอยู่กรุงเทพก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปชมทางนู้นนะ จะได้เห็นเสาสะพานใกล้ๆนะครับ นี่ครับ มีคันไดบันไดเดินลงคักแน่นะครับ มันก็จะไม่เจือนไม่เซาะแล้วเนาะ เพราะว่าเขาทำเป็นคานปูนแบบนี้ไปเรียบร้อยอะ เออ มันดูแบบดูดีนะครับ เดี๋ยว เรียกว่าไงดีอะ มันก็จะไม่ทำให้แบบว่าดินเซาะดินเจือนไปฝั่งตามฟงตามฝั่งแล้ว ฝั่งนู้นก็จะมีเป็นเรือนของประชาชนด้วยนะ ทางนู้นอะ เรือนก็คือแบบติดน้ำไปเลยนะครับ เสาเฮือนเสาอะไรก็คืออยู่กลางน้ำเลยอะ โอ้โห นั่นคือเฮือนนะ คือบ้านนะ บ้านเขาที่เขา คนไทยที่เขาทำอะ ที่เขาสร้างอะ แต่ว่าดูในกล้องผมจะดูแค่เล็กนิดเดียวนะครับ บรรยากาศตอนนี้ตอนเที่ยงเลยทุกคน อากาศคือแบบร้อนมากเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่ครับ ศาลานะครับ น้ำนี่ถือเยอะมากเลยทุกคน ว้าว เนี่ยแท่งปูนนะ เป็นปูน เป็นซีเมนต์ไปหมดเลยอะ ตรงนี้ก็คือเป็นสามแยกน้ำนะครับ นี่ครับ เป็นสามแยกน้ำนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟใหญ่ๆนะครับ สวยๆนะครับ ขนาดตกกลางคืนมันก็เปิดได้สว่างเลยครับทุกคน ว้าว ทุกคน แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ คลิปนี้นะครับ น้องบ่าวลาวในนี้นะครับ ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ พามาชมนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บ๊ายบายนะครับ